เอาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิกไอนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ กี่ซีซีนะตาล
150
150 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เจออีกแล้วนะครับ ตัวนี้เสียนะครับเขาเรียกว่าตัวอะไรตาล
เป็นกล่องและแผ่นชาร์จ
ในตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นกล่องนะครับเป็นแผ่นชาร์จในตัวนะครับเสียบ่อยมากสำหรับคลิกไอนะครับนี่ได้เปลี่ยนบ่อยนะครับตัวนี้ นี่อันนี้ล่าสุดเลยนะครับขี่มาแล้วดับนะครับ เช็คดูนะครับเป็นตัวนี้เสียนะครับนี่ นะครับ เป็นตัวใหม่เลยตัวนี้ แพงนะครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับตัวนี้